How to ค้นหาข้อมูลรูปภาพด้วย Google Lens กันเถอะทำไงไปดูกันเลยเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ บางทีเราไปเจออะไรเราถ่ายรูปอะไร เราเห็นดอกไม้แปลกๆ หรือสิ่งของแปลกๆเนี่ย แล้วเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ นี่มันดอกอะไรนะ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วเขามีชื่ออะไรนะครับ เราใช้ Google นะครับในการค้นหาได้นะครับ
โดยการใช้ google lens นะครับในการค้นหาข้อมูลต่างๆ นั่นเอง
ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็หาแอปที่ชื่อว่า Google ได้เลย ตัวนี้นะครับ Google แต่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็แค่ไปค้นหาจากรูปภาพครับ มันจะไปเปิดในส่วนของ Google Lens ขึ้นมานะครับ เราก็แค่เลื่อนหารูปภาพครับ ค้นหารูปภาพนะครับ เอ ไอ ของ Google เนี่ยก็จะค้นหาจนเจอแล้วนะครับ ดอกไม้ดอกนั้นที่ผมถ่ายมันก็คือแพงพวยฝรั่งนั่นเอง
ที่เรา
search จากรูปแล้วเนี่ย มันยังมีในส่วนของการถ่ายรูปโดยใช้ Google ด้วยนะครับ โดยที่ไปที่กล้องเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ย ผมอยากรู้ว่าคืออะไร ผมก็จิ้มไปนะครับ แล้วก็ถ่าย ก็ขึ้นมาเลย อ๋อ ยาตัวนี้ก็คือ เซบีคอตนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆเลยนะครับ ในการหาข้อมูลต่อจากนี้ไปนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามกันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ